เน็ตช้ากากเต่า แต่ค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนบานเบอร์เหมือนจิบิหนูนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารัก ใช้กันหรือยัง
มาอย่างเนี่ยมาอย่างเนี่ยประกาศ
คะ
ประกาศเอิ้นประกาศเอิ้นทีมงานเนี่ย
เมื่อเอิ้นหัวหนา นัดเที่ยงหัวหน้ากินเขาท่านเร็วพักไปสองไลค์ค่ะ
พักไหมคะ
หัวหน้าค่ะ
พักไหมคะ
พักค่ะ
หัวหัวหน้านัดกี่โมงคะน้องเหมย
โอเค
หัวหน้านัด
หัวหน้าหัวหน้านัดเที่ยงค่ะ
สามมือที่มือหนึ่ง
เอาทำไมไม่ปิดไฟห้องคะ
ไฟมันดับค่ะ
มาดามเรโน
ไฟมันดับค่ะหนูก็เลยหนูก็เลยหลง
ผลเห็นไหม ค่าไฟบานเบิดแล้ว
หา
ก็จ่ายไปเลยสิคะ
ปาดเบิ่ง
เดือนนี้ก็จ่ายไปเลยค่ะห้าแสน
เบิ่งช่องเบิ่งช่อง
เก๋ๆ
YouTube ปะนี่นั่นช่องหนึ่งพี่อีกช่องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป๋าเจ
ค่ะ อืม
ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวของดอกเมยจะเส้นอืด
ประกาศเรียกน้องๆหน่อยค่ะ
ทุกๆคน มาเร็วๆไอ้เจ้าต้าทุกคน
ปาดเสียง
นี่ครั้งแรกในชีวิตค่ะที่ดอกเหมยมาเร็วสุด วันนี้ยอดต้นคนประมาณหาหมื่นกว่าทะลุทะไลแท้ เฮ้ย
ทางในก็กำลังกิน ถ่ายจังหน่อยเด้อนี่เด้อทางในนะคะพี่ออสนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องก๊อฟนะครับ
มาครับมา
แล้วก็ป๋านกบอสนกกับน้องยูกินะคะคนกำลังกินข้าวก่อน
ขอบคุณย่างแซ่บ ตาบ่ได้
เหนื่อยก็จะแม่นดีจอดรถมากก็ได้กินรวด
จะไปลงซ้อมนะคะ วันนี้มีขนมจีนน้ำยาค่ะ
คือแม่ก้าวขาถือมือ
ขนมจีนน้ำยาไม่ใช่ไฟกระตักเอาแล้วค่ะ
อันน้ำยาบ่มีค่ะมีแต่ไก่กับ อันเลือดไก่ล้วนๆเลย
ไม่ไฟกระตักเอาแล้วเดี๋ยวจะไปกิน
เขาก็เล่งมาสั่นเหยียบแขนแดงมาสั่น
จะไปกินถาหมูอยู่โรงซ้อมพุ่นล่ะค่ะ
เขาจะเพิ่มน้ำนะ
ไปกินรอบหมูอยู่โรงซ้อมนะคะ ได้แล้วนะคะ
มือนี้กินมือนี้แล้วมันเป็นตั้งมือนี้กินมืออื่น
เดี๋ยว อันนี้น้องพาวห้องน้องพาว
แม่ค่ะตะบุกฮวง
พี่ตู่ขอบคุณมากนะคะ เนี่ย
ครับผม
เออน้องพี่ตุ๊ตู่ประกายดาวเป็นคนทำมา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 สู้กินค่ะพี่น้องนะคะ
ส้มตำหมอลำพาวค่ะกินแล้วขี้แตกขี้แตนกลับมาทางนี้เลย
กินวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
<laughs> ป้านห้องน้องพาวขึ้นหนาอยู่แท้
จ้าแม่
มีโซฟาอย่างดีพุ่นน่ะ
ค่ะ
เปียงได้สมตำขายดีบ่ลูก
การเผาตำแล้วก็มานี่แม่แล้วก็ให้เอื้อยอยู่ต่อ
อืม ค่ะ
จ้า
ไปไปซ้อมกันค่ะได้ขนมจีนเดี๋ยวไปถามหมู่ญี่ปุ่นดอก อยู่กับกันแบบสนุกสนานม่วนซื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง วันนี้บรรยากาศสดใสนะคะแล้วเราไปดูที่โรงซ้อมว่ามีใครมารอบ้างแล้วนะคะ อันนี้ชุดเต้นของน้องๆค่ะพี่น้องสิเป็นซุ่มเป็นซุ่มยุ่งสิล่ะค่ะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่อย่างนี้นะคะโอ้ยหลายคนแล้ว แม่พัชราน้องเคที่พี่เหมย น้องฟ้าใสออนอุมานะคะ
บ่หลายดอกข่อยมายืนมันเลยเบิ้งเยอะ
เหรอ
เออมันเลยเบิ้งเยอะ มื้อนี้แดนเซอร์ขาดว่าสิขึ้นเต้นอยู่
อืม
เป็นชั่วโมง
เฮ้ยข่อยยืนผู้เดียวแถวหน้าเดียวหลายปันใดเดี๋ยวนี้
เอาไปเฮ็ดแบบแบบเก่าประมาณแปด
รับรับรองว่าเต็มแม่นบ่
จ้ะจังมาแบบเก่าไหม
รับรองว่าเต็มเวทีเอาอีกแล้วคุณเบิ่งเบิ่งดูค่ะเบิ่งดู
อาการเนี่ยน่าสบายเก้านะแม่เดี๋ยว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  ไอ้ปฏิบัติหมุนหมุน
เพิ่นบ่ยิ้มความเด้
เน้นเอาเลย
ผู้ใดยิ้มเพิ่นว่าอีนั่นเคี้ยว
ตะกี้บ่ เอามีมีการส่งสีกดาซุ่มมากวนอาหารใส่สายตาด่างเสียความเดตะกี้
เออคุณละนะ
อืม
คุณละ
หน้าเพิ่
สิ
เปลี่ยน
นเชิดคือหยังนี่
เออสิเปลี่ยนท่าเลยต้องอันใดเออต้องอันใดอันหนึ่งเปลี่ยน
เวลาสิเปลี่ยนท่าน ท่านนี่แล้ว
จ้า
ว่าแม่นเราตีกับผัวเราขึ้นมาเต้นลังเทีย
เดี๋ยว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 
เป็น
คือเห็นเจ้าของเลยไหมตะกี้ไหม
คิ้วก็ได้น้อยเบิ่ง
ทางนั้นก็
โอ้ ยเป็นกระบูดค่ะ
แผนกความสวยงามค่ะ
บูดจนซื้อแสนสิบูด
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องกินอะไรคะ
ทั้งเมส่วนทั้งอันเมส่วนเมตตา
สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวกับพี่เหมยค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะมื้อนี้
ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
ค่ะ ของพี่เหมยอะไรคะน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
เอาขึ้นมาแห่งคือกันแต่ค่ะ
บ่มักแบบมีน้ำค่ะมันแฉะ
ค่ะ
มื้อนี้มีข่าวดีนำเด้ค่ะแม่ไฟ
แล้ว ข้าวดีอย่างน้อค่ะ
มื้อนี้พี่นายนอร์เวย์ของเฮาเลี้ยงส้มตำนี่ส้มตำน้องน้องพาวกับพี่นายนอร์เวย์คือกัน
บ้านมาแล้วมาแล้ว
โอ
ค่ะ
นี่โอ้
้ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
แล้วก็มีกุนเชียงครัวณัฐวานกับไส้กรอกครัวณัฐวาน
ป๊าด
สวัสดีจ้า
จากพี่นายนอร์เวย์เลี้ยงพวกเราทุกคนด้วย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะอันนี้ค่ะจากพี่นายนอร์เวย์นะคะเนี่ยกำลังอบนะคะ
ใช่ค่ะพี่นายนอร์เวย์
กำลังอบค่ะ
ร้านก็ปังนะคะช่วงนี้
ใช่ค่ะมีส้มตำด้วยนะคะ จากพี่นายนอร์เวย์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก
ขอบคุณ
แล้ว
นะคะ
พี่นายนอร์เวย์มากนะคะ
ก็มี ตะกร้าสารนะคะพี่นายนอร์เวย์ซื้อให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเต้ยลาพี่อ้อนจะเอามาแจกทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
ป๊า
เลยค่ะ
เย
ดสมาใจดีค่ะแท้
้
ค่ะ
ขอบคุณพี่นายจากนอร์เวย์ค่
เป็น
ขอบ
ะ
ตะกร้าจากเสือนะคะ
คุณมากนะคะ
แม่พี่อ้อนอัชราทำเองเลยค่ะ แม่พี่อ้อนเราเฮ็ดเองอยู่บ้านเลยบัดนี้พี่นาย
ค่ะ
มันได้คือขามันยาก
นอร์เวย์ก็เลย ก็เลยออเดอร์ให้ทุกๆคนเลย
บอสู้ข่อยยังบ่แก่ทานเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องไปแก่ตอนแรง
เบิ่งสีกล้องข่อยเบิ่งเบิ่งหน้าสวยบ่
ขอบพระคุณ
ไว้
อืม
เอาแถวเบิ้งของขวัญ
ขอบพระคุณพี่นายนอร์เวย์ด้วยนะคะ
ฉันมีนามว่านภาพร
ตอนกันเลย จักหน่อย
เออเอาจักหน่อย เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันค่ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังกันค่ะเบิ่งดูค่ะ เพิ่นเล่น TikTok บ่หรือเฮ็ดหยังอะ
ครับตอนนี้ก็ หัวหน้าเกถามมาถึงแล้วนะครับพี่น้องมาสิผ้าเริ่มซ้อมนะครับพี่น้อง
อ่า
เป็นเรื่องเป็นเล่าวนะครับเป็นมือแรกนะครับมื้อนี้เป็นมือแรกนะครับเริ่มเป็นติดตามเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้เริ่มซ้อมแล้วเราไปเบิ่งบรรยากาศตอนซ้อมกันนะครับ
<laughs> ถ่ายมาฝากอีพ่ออีแม่แฟนเพลงแฟนหมอลำหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องในไลฟ์สี่สิบแปดนี้นะคะไลฟ์สี่สิบแปดจะน้อยเกียเนาะ นี่แม่สิหลงอยู่แต่บ่เศร้าว่าอันใดไลฟ์สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด หลงหน้าหลงหลังอยู่บ่เศร้า
ไลฟ์สี่สิบแปด
น้องบาสกินข้าวกับอะไรครับ
แล้วก็ไส้อั่วของพี่อ้อนนัชรา
ข้าวผัดครับแล้วก็ ไส้กรอกไส้อั่วแล้วก็ตำบักหุ่งครับ
อืม กินหลายๆแน่
ครับแม่มากินด้วยกันครับผม
กินเยอะๆจะได้อ้วน
ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นหลายอยู่ครับ
ๆขึ้นจะขีด
มันมันขึ้นนะครับที่แรกว่าตั้งใจว่าสิลดให้เหลือประมาณยี่สิบโล
โอ้ย
ตั้งใจสุดได้เพราะแต่มันอ้วนโพดนะครับพี่นกก็บอกว่าสี่สิบห้ามันอ้วนไป ลดให้เหลือจากประมาณยี่สิบก็นั่งดีนะครับเพราะพระเอกหน่อยส่วนมากจริง
ถ้าทำเนี่ยกับพระแห้งแล้วล้มพัดกับสิปิว ไอ้เต้าบาทครับพี่น้อง
หิว หิวแห้งอีหลี สิไม่หิวนะบ้าบ้านกินของข้ามกับบ้านเบียร์อีกอะไรเนาะ สิไม่หิวหยังบ้านแล้วก็ดิ้นสี่หาโตนึง
บอกให้กลับกับกลับตัว
บอกให้กลับกับกลับตัว ไปไปไปสลับกลับกลับกลับมามามา
เอาเตยครับ
แม่ ให้ผู้ดี แม่ผู้ดี ผู้ใด ผู้ใด
ไปวิ่งไปดีเด้
มาแม่มาแม่มาช่วยน้องแม่ให้
ไอ้ตู่สอนนี่ยังไอ้น้องค่ะสอน
ให้ผู้ใด พี่พี่ผู้ดี ให้ให้ผู้ดี ผู้ใด ให้ มาแม่ให้แม่ ให้ผู้ดีอยู่นี่ให้ผู้ดี มาแม่ แม่ ให้ผู้ดีให้
ให้หยังแน่
ให้ผี แม่ให้ผี
<laughs> อันนี้คือเบื้องหลังการซ้อมฉากไลฟ์สี่สิบแปดบ้านผีปอบครับพี่น้องย้ายไฟเอามาตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ เออ เป็นเบื้องหลังนะคะมีหลายๆคนมีศิลปินหลายๆคนเอามาร่วมกันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ คลิปหมอลำกับสิส่วนใหญ่สิได้ลงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิพ้อกันเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะย้ายไฟก็สิพยายามถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำทางช่อง YouTube ไฝทอง Channel นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อเฮงๆรวยๆตลอดกาลจ้า
เออบอกรถไอ้ที่บอกไปอีอีห้ามึงเอาขาได้ไปมัดปากด้วยเจ้าหาขารับที่มัดปาก
บอกผู้เดียวแหม
คนเลวมึงนะ
เออ
มึงนะ
อึ๊บ แง่มึงไม่สนิทหรอฮะมือ มือนี่เราสองมือ อึ๊บ
มาลงโทษมันอย่าง
มึงเคยเห็นวิธีปราบปอบรุ่นไหมบ่
ปลาแบบไหน
ฮะ
ปลาแบบไหน
แบบนี้ก็ได้เหรอพ่อหมา
มันจะสิออก
มันจากร้องหรอ
เอาอีก มึงเห็นบ่อีปอบแต่นะเป็นว่าเนี่ยมึงเห็นบ่ภาษาสัมพีเสียยังกูได้เว้ย อ่ะ
ว้าย ไอ้พ่อหมาขอ
หมอ กูคือที่ซอยมันดิ เอามือมันออก บาดโอ้มือไหนมาจะได้มาบีบทำบีบเนี่ยแท้ อีปอบ ว่ายังไง
ว่ายังไง คนชั่วอย่างมึงแพ้ทั้งคน
ใช่ มึงไปหาผ่าดมามัดปากเขาไปอีก
มึงนะคนเลวนะมึง
เบิ่งเบิ่ง
ดาวอ่ะดาวเดี๋ยวว่าดาว
ห้อง ปึ๊บ แม่ แม่ ลูกสาวเจ้าเป็นบ่นี่ ลูกสาวเจ้าเป็นบ่นี่
บอ
บ่แม่นี่วิญญาณปอบออกแล้ว
อีสวย
เออแต่ว่าบ้านเป็นเพื่อน
อีสวย
ลูกสาวเจ้าเป็นบ่ มีผู้บ่าวไป มีแล้ว
นี่แล้ว
มันมีผู้บ่าวแล้ว
มันมีผัวแล้ว
มีผู้บ่าวแต่ว่าไม่ได้หอดเป็นผัวนะบ่
บอ
บ่ข่อยว่าเอาคาปากดอกนี่
เป็นยังเจ้าข้ายังสั่น
ผลิตกีลูกสาวเจ้า อันเป็นแฟนกับข่อยว่ามีทางที่ติดปอบเขาอีกตลอดชีวิตก็บอกเลย
พูดใจดี
แค่นี่ผู้ใดเอาอันแม่มัดปากมึงออก